เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง ตายแล้วไม่เน่า มาเล่าให้ฟังกันครับ ข้อมูลจาก ธรรมะลึกซึ้งเข้าใจง่าย หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ วัดสแกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขอขอบคุณ ห้องพุทธศาสนาเวฟพลังจิต ฟังจบแล้ว กรุณากด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ ผู้เขียนเคยไปที่วัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อไปนมัสการศพของหลวงพ่อถิน ปรากฏว่าร่างกายไม่เน่าเปื่อย มีเล็บและเกศางอกออกมา เป็นที่อัศจรรย์ใจ และเกิดความสงสัย เมื่อมีโอกาส ได้กราบเรียนหลวงปู่ ท่านอธิบายว่า ผู้ที่ตายแล้วไม่เน่ามี3ประเภท 1. ผู้ที่กินว่าน 2. ผู้ที่มีคาถาอาคม เสกข้าวกินประจำ 3. พระอรหันต์ อธิษฐานทิ้งร่างไว้ให้คนสักการะกราบไหว้ ตัวอย่างเช่น หลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดัน จังหวัดสุพรรณบุรี ผู้เขียนเกิดความไม่แน่ใจ เพราะเราไม่สามารถตัดสินได้ว่า องค์ไหนเป็นพระอรหันต์ หลวงปู่บอกว่า เราต้องดูปฏิปทาหรือราศี พวกที่กินว่าน หรือมีคาถานั้น จะไม่มีราศี ผิวพรรณไม่สดใส ผู้เขียนจึงได้ปรารภกับหลวงปู่ โดยกล่าวอ้างถึงในสมัยก่อน หลวงปู่มีผิวพรรณที่ค่อนข้างดำ แต่ในปัจจุบัน หลวงปู่มีราศีสดใสสวยงาม แม้แต่หลวงปู่บุตรดา เมื่อก่อนเขาว่าท่านผิวดำเหมือนกัน หลวงปู่ตอบว่า ไม่ต้องสงสัย กระดูกท่านยังฟอกเป็นพระธาตุได้ ผิวพรรณทำไมจะฟอกไม่ได้ เคยมีผู้มีบุญท่านหนึ่ง มากราบนมัสการหลวงปู่ เมื่อท่านผู้นั้นกลับไปแล้ว หลวงปู่ได้ถามว่า แกว่าข้ากับเขา ราศีใครดีกว่ากัน ผู้เขียนรีบเรียนว่า ว่ากันตามตรง หลวงปู่ราศีดีกว่าครับ หลวงปู่ยิ้ม ก่อนที่จะพูดขึ้นว่า นั่นคือราศีทางโลก สู้ราศีทางธรรมไม่ได้ สนับสนุนโดยบริษัทเวชภัณฑ์ยากาโนป๊อกซอฟตี้จำกัด เจ้าของผลิตภัณฑ์คุณภาพตรามือรับเหรียญทอง พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ 085-199-1370